เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า พระอาจารย์คะ ทำอย่างไรให้ความทุกข์ความคิดมากมันผ่อนคลายลงค่ะ คุณโยม ชีวิตใครเนี่ย มันก็เจอเรื่องไม่สมหวังทั้งนั้นแหละ ไม่เฉพาะคนจนนะ เศรษฐีก็มีทุกข์แบบเศรษฐี ผู้นำประเทศก็มีทุกข์แบบผู้นำประเทศ ดารานักร้องก็มีทุกข์แบบดารานักร้อง บางทียังมีข่าวฆ่าตัวตายเห็นไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราให้เข้าใจความจริงของชีวิตข้อนี้ก่อน เราเจอเรื่องไม่สมหวัง เจอความทุกข์ในด้านต่างๆบ้าง มันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็หาทางแก้ไข มีปัญหาอะไรก็ ใจนิ่งๆ ดูให้เห็นเหตุปัญหาชัดๆ แล้วแก้ทีละเปลาะทีละเปลาะไป แต่ขณะเดียวกันอย่าให้ความทุกข์มันกินมาถึงใจด้วย ใจเราสามารถปล่อยวางได้ ปัญหามีแก้ไปนะ แต่คนทั่วไปบางทีปัญหามียังไม่ทันแก้ แต่มานั่งกลุ้มแทน ปัญหาก็ไม่ได้แก้ แล้วก็เกิดความทุกข์ในใจ อย่างนี้เสียสองต่อ เราแก้ปัญหาไป แต่ใจเราเองไม่กลุ้มด้วยการปล่อยวาง วางเฉยได้ดีกว่า ถามว่าแล้วทำยังไงจะวางเฉยได้ล่ะ เราอยากจะปล่อยวางเหมือนกัน แต่มันวางไม่ค่อยจะลง แล้วทำยังไงจะปล่อยวางได้จริงๆล่ะ คุณโยมลองดูอย่างนี้นะ ให้มันสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำสม่ำเสมอทุกๆวัน เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมศึกษาธรรมะ ใจเราจะสบายขึ้น แล้วเราจะรู้ความจริงของชีวิตชัดขึ้นว่า เราได้เวียนว่ายตายเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว สุขสบายขนาดเป็นเทวดานางฟ้าก็เป็นมาแล้วหลายครั้ง ตกนรกก็เคยผ่านมาแล้วหลายทีเหมือนกัน แล้วในนรกเนี่ยมันทุกข์มากบนโลกที่เราเจอเยอะแยะ ถูกคนเชือดเฉือนหั่นร่างกายขาดเป็นท่อนๆเนี่ย มันน่ากลัวมากๆเลย เราก็ผ่านมาแล้ว พอมองกว้างๆไปอย่างนั้น ถึงความจริงในวัฏสงสาร เราจะพบว่าความทุกข์ที่เราเจออยู่ จริงๆมันก็นิดเดียวนะ มันไม่เท่าไหร่หรอก เราอย่าไปขยายมันจากเข็มให้กลายเป็นเสาเข็มเท่านั้นเอง แต่ทำให้มันเล็กลงดีกว่า ด้วยใจที่ผ่องแผ้ว พอใจผ่องแผ้วมีพลัง ก็สามารถแก้ปัญหาให้คลี่คลายไปได้ ในที่สุด เจริญพร